สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอ กฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับราศีมหาเฮงอันดับที่สามทับหนึ่งนะครับและที่สำคัญที่สุดผมจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการเงินแล้วก็เลขนำโชคบุญเสริมดวงชะตาแล้วก็สถานที่วันเวลานะครับในคลิปนี้บอกเท่านี้นะครับส่วนว่าจะเป็นราศีอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอ กฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ Exclusive ก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับในคลิปนี้นะครับเป็นราศีมหาเฮงอันดับที่สามก็คือราศีธนูนะครับหนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยราศีธนูอาจจะไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มราศีมหาเฮงอันดับที่หนึ่ง สองนะครับแต่หล่นลงมาอยู่ที่สามทับหนึ่งก็ด้วยเพราะว่าหนึ่งยังเป็นช่วงเวลาที่บุญเก่ายังส่งผลได้ไม่มากนักหรืออาจจะต้องพยายามสร้างบุญใหม่ให้มากขึ้นนะครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีธนูแบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษเพราะฉะนั้นงดดราม่าด้วยประการทั้งปวงนะครับ คำทำนายของผมเริ่มต้นวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมสิ้นสุดที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้เท่านั้นไม่ได้มีผลต่ออดีตที่ผ่านมาหรืออนาคตที่นอกเหนือจาก หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ไปแล้วข้อสำคัญเป็นการทำนายดวงแบบ general ก็คือรวมๆกว้างๆเพราะฉะนั้นจงใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมนะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยเกี่ยวกับเรื่องการเงินโชคลาภบุญเสริมดวงชะตาสถานที่วันเวลานะครับคลิปนี้ขออนุญาตที่จะไม่พูดถึงเรื่องของการงานก็แล้วกันนะครับเพราะว่าใกล้ถึงวันเวลานั้นแล้วนะครับชาวราศีธนูสาเหตุที่บอกว่าเป็นอันดับที่สามทับหนึ่งก็ด้วยเพราะว่าหนึ่งยังมีเรื่องราวของวิบากกรรมเก่าส่งผลดลบันดาลอยู่จึงส่งผลให้ลาภผลเงินทองไม่ค่อยเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการหรือปรารถนาบางคนไขว่คว้าหาแต่ไม่ค่อยเจอบางคนไม่ได้ปรารถนาแต่มาหาแบบไม่คาดฝันเหล่านี้จะปรากฏขึ้นกับคนที่เกิดในราศีธนูในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้โชคลาภอย่างที่ผมแปะไว้ตรงหน้าเพจมาจากความฝันและก็บ้านเลขที่ที่เราอยู่อาศัยแต่ทั้งหมดไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาจากบ้านเลขที่เลยทุกอย่างมันจะต้องมาหรือมีเทพสังหรณ์เข้ามาให้เราได้ฝันถึงหรือไม่ใช่อยู่ๆแล้วนอนนึกเอานึกเอาจนกระทั่งฝันได้ในที่สุดแบบนี้ก็ไม่ใช่ ต้องเป็นความฝันที่เกิดขึ้นมาแล้วเราจำได้แม่นยำและเป็นความฝันที่บริสุทธิ์หรือเรียกง่ายว่าเป็นความฝันที่เทพเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้เราได้ฝันถึงสถานที่ที่ใดที่หนึ่งอาจจะเป็นบ้านเก่าๆสถานที่เดิมๆที่เราเคยอยู่หรือฝันเห็นวัดวาอารามหรือฝันเห็นโรงงานอะไรต่างๆก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความฝันคนราศีธนูจะมีโชคจากสิ่งตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นหากแม้นเราต้องการที่อยากจะให้เทพมาสังหรณ์ฝันดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จการเร่งสร้างบุญกุศลในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนถือเป็นเรื่องที่จะต้องทำอย่างเร่งด่วน และบุญเสริมดวงชะตาของคนราศีธนูในรอบปักนี้ก็ต้องบอกว่ามีอย่างนี้นะครับก็คือหนึ่งบริจาคปัจจัยร่วมสร้างหรือบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามหรือถาวรวัตถุในวัดวาอารามนั้นไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ศาลา หอฉัน หรือว่าจะเป็นศาลาธรรมสังเวชหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามธรรมงธรรมะทุกอย่างที่เป็นถาวรวัตถุให้กับวัดวารามหากแม้นชำรุดทรุดโทรมไปคนราศีธนูสามารถร่วมบุญปฏิสังขรณ์บูรณะสิ่งเหล่านั้นได้เลยนะครับหรือเราจะร่วมบริจาคซื้อที่ดินให้กับวัดวาอารามหรือสถานพยาบาลหรือว่าจะเป็นโรงเรียนอะไรต่างๆก็ได้คนราศีธนูสามารถทำได้เลยนะครับรวมถึงการทำบุญกับมูลนิธิคนพิการผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือผู้ป่วยติดเตียงหรือจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้เช่นเดียวกัน รวมถึงการทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยปลาหน้าเขียงบริจาคโลงศพให้กับศพไม่มีญาติหรือแม้กระทั่งการที่เราเนี่ยนะครับทำบุญด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงหรือว่าช่วยเหลือบำรุงค่าไฟให้กับวัดวาอารามรวมถึงการบริจาคพวกอุปกรณ์นำแสงสว่างทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟไม่ว่าจะเป็นสายไฟอุปกรณ์ทุกอย่างที่ให้แสงสว่างชาวราศีธนูในรอบปักนี้ให้เร่งทำบุญตรงนี้แล้วจะส่งผลดลบันดาลในเรื่องของลาภผลเงินทองให้มีโอกาสประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ภายหลังจากที่เราเนี่ยนะครับได้ไปทำบุญเสริมบุญบารมีของตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องบอกกล่าวกันก็คือการทำบุญทุกครั้งต้องมีมาจากใจมาจากข้างในมีความเลื่อมใสศรัทธาอย่าทำบุญเพราะต้องการอยากจะได้โชคลาภเท่านั้นแต่จงทำบุญด้วยความศรัทธาส่วนเรื่องของโชคลาภขอให้เป็นผลพลอยได้อันจะเกิดขึ้นจากเทพเทวดามาดลบันดาลให้ได้เกิดแต่ถ้าเราทำบุญเพราะศรัทธาเพราะความเชื่อมั่นในบุญที่เราทำว่าภพใหม่ชาติหน้าหรือแม้กระทั่งภพนี้ชาตินี้บุญนั้นจะส่งผลย้อนมาให้เราได้รับผลแห่งบุญไม่ว่าจะเป็นความสุขไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง หากแม้นเราคิดแบบนี้ทำแบบนี้บุญนั้นย่อมได้เต็มเปี่ยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญที่สุดเมื่อทำบุญเสร็จกรวดน้ำเสร็จนะครับแนะนำให้แผ่บุญนี้ไปไม่มีที่สิ้นสุดหรือไม่มีประมาณเพื่อให้บุญมันต่อยอดไปเรื่อยๆแล้วพยายามระลึกนึกถึงบุญที่เราทำบ่อยๆบุญนี้จะย้อนกลับมาตอบเราไม่ว่าจะเป็นในภพนี้หรือในภพภูมิหน้ารวมถึงเทวาอารักษ์ท่านก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนในกรณีถ้าเรากำลังมีความทุกข์ก็จะปลดเปลื้องความทุกข์นั้นให้ในกรณีที่เรามีสุขแล้วท่านก็พร้อมที่จะปลนเปลือความสุขนั้นให้กับคนราศีธนูได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นผมต้องบอกว่าการที่เราสร้างบุญทุกครั้งขอให้ทำออกมาจากใจให้มีศรัทธาให้มีความเลื่อมใสหากแม้นเราทำแล้วเกิดความปิตินั่นคือบุญเกิดแล้วอย่างชัดเจนแล้วลาภผลเงินทองตามมาแน่นอนขณะเดียวกันเนี่ยคนที่เกิดราศีธนูแม้นไม่มีโอกาสได้ไปทำบุญแบบนี้ก็สามารถที่จะสร้างบุญสร้างกุศลได้เช่นเดียวกันก็คือหนึ่งไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิอยู่ที่บ้านประพฤติปฏิบัติธรรมหรือรักษาศีลห้าบ้างในบางโอกาสและขณะเดียวกันก็ดูแลพระอรหันต์ที่บ้านก็คือพ่อแม่หรือบูชาปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์อาจารย์ให้ท่านอยู่ดีมีสุขไม่คิดร้ายทำลายใครมีพรหมวิหารสี่เป็นวิหารธรรมในความเป็นเครื่องอยู่ของผู้ใหญ่เหล่านี้หากแม้ปรากฏขึ้นในใจของคนที่เกิดราศีธนูท่านใด ผมต้องบอกเลยว่าเตรียมตัวรับกับความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นั่นก็คือโชคลาภการเงินลาภผลเงินทองที่จะมีมาหาถามว่ามากน้อยแค่ไหนบุญจะจำแนกให้เองว่าคุณควรจะได้เงินจากโชคลาภในครั้งนี้สักเท่าไหร่เป็นแบบนี้ครับ ภายหลังจากที่ผมอธิบายมาตรงนี้คราวนี้เรามาดูกันว่าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกรณีถ้าทำบุญเสร็จเรียบร้อยเราอยากจะไปไหว้พระไปทำบุญเนี่ยอะไรควรจะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหรือในช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้นะครับชาวราศีธนูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรเข้ากราบก็คือหนึ่งองค์หลวงพ่อโสธรที่วัดโสธรวรารามนะครับหรือจะเป็นสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยปาสานิโกที่วัดตะโกอยุธยาก็ได้เช่นเดียวกันหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับหรือว่าจะเป็นองค์พระพิฆเนศที่วัดสมานรัตนารามนะครับรวมถึงหลวงพ่ออีวัดสัตหีบชลบุรีนะครับหรือจะเป็นหลวงพ่อเหลือวัดหงส์จังหวัดพิจิตรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะเป็นองค์พระพุทธชินราชที่พิษณุโลกนะครับ หรือหากแม้นใครอยู่แถวนครปฐมก็วัดหลวงพ่อวัดไร่ขิงหรือองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์สามารถเข้าไปกราบสักการะบูชาขอพรขอความเป็นโชคเป็นลาภขอในสิ่งที่ควรจะขอได้เลยนะครับเพราะว่าดวงชะตาของคนราศีธนูในรอบปักนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูเหมือนจะเปิดทางพร้อมที่จะเกื้อหนุนในกรณีถ้าเรากำลังมีความทุกข์หากแม้นบุญบารมีที่เราทำถึงพร้อมท่านพร้อมที่จะปลดเปลื้องความทุกข์นั้นให้กับคนราศีธนูเพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทในเรื่องของบุญกุศลที่จะทำเด็ดขาดตั้งใจทำอะไรแล้วขอให้ตั้งมั่นแล้วมีจิตที่เป็นศรัทธาอย่างแรงกล้าแล้วเชื่อผมเถอะว่าเงินแค่บาทเดียวสิบบาทยี่สิบบาทก็พร้อมที่จะทำให้เราเนี่ย เกิดในเทวโลกได้สบายเพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทในบุญที่ตัวเองทำเด็ดขาดนะครับรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะเข้าไปกราบสักการะบูชาขอให้ทำจิตใจให้ผ่องใสทำจิตใจให้มีความเลื่อมใสและศรัทธาแล้วค่อยไปกราบสักการะขอพรรับรองว่าพรนั้นสำเร็จสมหวังแน่นอนคนราศีธนูเป็นแบบนี้ในรอบปักนี้ภายหลังจากที่เราไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญเรียบร้อยคราวนี้ก็มาว่ากันในเรื่องของโชคลาภคนราศีธนูอย่างที่ผมเรียนไปว่ามีโชคมีลาภจากความฝันและก็บ้านเลขที่แต่ทั้งหมดทั้งมวลจะต้องเกิดมาจากความฝันอันบริสุทธิ์เป็นความฝันที่เราฝันแล้วเราจำได้อย่างแม่นยำรวมถึงสามารถสัมผัสความฝันนั้นได้อย่างชัดเจน ลักษณะนี้คือความฝันอันบริสุทธิ์หรือความฝันที่เกิดขึ้นจากเทพสังหรณ์ บางครั้งเราอาจจะหลับฝันไปแล้วฝันได้กลับไปอยู่ยังบ้านเก่าบ้านเดิมที่เราเคยอยู่เมื่อครั้งกันนู้นแล้วเผอิญจำบ้านเลขที่ได้หรือมองเห็นบ้านเลขที่อันนี้คือที่มาของโชคลาภแต่ถ้าเราไม่ได้ฝันอะไรเลยก็ควรที่จะต้องบอกว่าจงใช้สติวิจารณญาณแล้วมาดูคลิปนี้หากแม้นเราไม่ฝัน ชาวราศีธนูเนี่ยมีทิศนำโชคอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยหนึ่งทิศก็คือทิศใต้ในรอบปักนี้ใครที่อยู่ทิศใต้ก็ไม่ควร ก็ไม่ควรจะละเลยนะครับในกรณีที่จะเข้าไปไหว้ขอพรนะครับจาก เจ้าไข่หรือว่าขอโชคขอลาภจากเจ้าไข่นะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ทางภาคใต้ก็สามารถเข้าไปกราบสักการะขอพรได้เลยนะครับส่วนสีที่เป็นสีมงคลให้กับคนราศีธนูในรอบนี้ก็คือสีทองสีขาวสีน้ำเงินจะเป็นสีนำโชคเวลาที่เราเข้าไปติดต่องานไปพูดคุยเรื่องเจรจาทางธุรกิจหรือติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองควรที่จะเน้นสีแบบนี้หรืออาจจะมีของติดไม้ติดมือไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับส่วนดาวคู่มิตรหรือคนที่ดวงสมพงษ์กันกับคนราศีธนูในรอบปักนี้ก็คือผู้ชายผอมสูงผิวขาวเหลือง อายุไม่เกินห้าสิบปีจะมาจากทางทิศใต้หรือมีแผงลอตเตอรี่อยู่ทางทิศใต้ สังเกตได้ง่ายหากแม้นเราใช้โทรศัพท์ ไอ โอ เอส เนี่ยนะครับกางแผนที่ออกมาแล้วมองดูว่าทิศใต้อยู่ทางไหนแล้วมองดูว่าทิศใต้ที่อยู่มีคนลักษณะแบบนี้อยู่หรือเปล่าเราก็จะลองไปเสี่ยงโชคซื้อหวยกับเขาดูได้ในกรณีถ้าไม่ฝันถ้าไม่ได้มีความฝันอะไรเลยก็สามารถที่จะเอาเลขที่ผมให้ไปเนี่ยลองไปเสี่ยงโชคได้นะครับและเลขประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ของคนราศีธนูงวดนี้ก็คือสองหนึ่งสามแปดนะครับลองดูว่ามีเลขนี้ตรงกับที่เราฝันไหมหรือเป็นเลขที่เราชอบหรือไม่อย่างไรแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะมาตรงไหนมาบนมาล่างอะไรยังไงก็ตามแต่เป็นเลขนำโชคของราศีธนูก็คือเลขนี้สองหนึ่งสามแปดนะครับสำหรับวันที่ที่เหมาะสมในการที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ของคนราศีธนูก็คือยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบและวันที่หนึ่งงดเว้นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเพราะวันที่สามสิบเอ็ดมันเป็นวันกาลโยกกับคนที่เกิดราศีธนูหากแม้เสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่บางครั้งอาจจะไม่ค่อยมีลาภผลเงินทองมาถึงยกเว้นแต่ว่าจะมีคนมายัดใส่มือให้เราอันเนี้ยหยิบได้จับได้เลยไม่มีปัญหานะครับหลังจากที่ได้เลขนำโชคไปแล้วนะครับได้วันที่แล้วคราวนี้เรามาดูกันว่าเวลาล่ะเป็นอย่างไรบ้างสถานที่ควรจะซื้อคือแบบไหน เวลาถ้าเป็นช่วงเช้าซื้อได้ในช่วงเวลาเดียวก็คือเวลา สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายๆไปแล้วก็คือสามารถซื้อได้ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาทีและเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีเช่นเดียวกันถ้า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีก็หมายถึงว่าซื้อผ่านทางโลกออนไลน์ได้นะครับเพราะเดี๋ยวนี้เขามีแพลตฟอร์มที่บอกถึงการค้าขายพวกออนไลน์พวกนี้ค่อนข้างที่จะมากใครที่สามารถเข้าถึงก็ซื้อได้เลยนะครับเป็นแบบนี้หลังจากที่รู้วันเวลาแล้วเรียบร้อยคราวนี้เรามาดูกันว่าสถานที่ที่เหมาะสมของคนที่เกิดราศีธนูเนี่ยคือตรงไหนเวลาจะเสี่ยงโชคจึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าสถานที่ที่เราไปกราบพระไปทำบุญไปไหว้พระสามารถเสี่ยงโชคได้เลยหรือบางครั้งเราไปทำบุญที่วัดไหนสักที่หนึ่ง ได้ไปปล่อยนกปล่อยปลาอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถเสี่ยงโชคได้แต่ควรจะเน้นคนที่มีลักษณะแบบที่ผมบอกเป็นผู้ชายผิวขาวเหลืองรูปร่างผอมบางอายุไม่เกินห้าสิบปีอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ลองดูว่าเขาอยู่ทางทิศใต้ไหมหากแม้นเราไม่ฝันชอบเลขที่ผมให้ไปก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซื้อได้เลยนะครับเพราะในดวงชะตาของคนราศีธนูรอบปักนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดาวราชาโชคปรากฏขึ้นอยู่ในทิศทางที่ดีพอสมควรทำมุมที่เป็นองศามองแล้วค่อนข้างที่จะไปได้สวยส่วนว่าจะมากจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งแม้ดวงดาวจะให้ผลในที่ในด้านดีแต่บางครั้งบางที คนที่เกิดราศีธนูเองดวงชะตายังไม่แมทชิ่งกันกับดวงดาว ก็จะย่อมมีผลส่งทำให้โชคลาภที่มีเข้ามา มันเหมือนมันกระเด็นออก หรือว่ามันใส่กระเป๋าแล้วมันลื่นออก หรือว่ากระเป๋าขาดหายไปเลยก็มี ลักษณะจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ดวงเป็นแบบนี้อยู่ ซื้อหวยตั้งใจเต็มที่ แต่พอซื้อซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน หรือซื้อ สี่หนึ่ง ออก สี่สอง ซื้อ สี่สอง ออก สองสี่ ลักษณะเป็นแบบนี้ นั่นหมายถึงว่าบุญที่เราทำกรรมที่เราสร้างมันยังไม่มากพอ ควรที่จะหาโอกาสสร้างบุญสร้างกุศล ใครที่ซื้อหวยแล้วเลขมันเป็นแบบนี้ ให้ทำบุญด้วยการปล่อยปลาไหลจำนวน เก้า ตัว แล้วก็ปล่อยกบจำนวน เก้า ตัว หากแม้นใครที่เห็นเขาจับปูนาอยู่ในถุงในอะไรต่าง ซื้อไปปล่อยได้เลย สามถึงห้า ถุงนะครับ ให้ทำบุญแบบนี้ เคล็ดลับนี้ผมจะลิขสิทธิ์ไว้นะครับ เพราะว่ามีหลายคนที่เอา <laughs> คำพูดที่ของผมเนี่ยไปพูดแล้ว เดี๋ยวจะต้องจดลิขสิทธิ์นั่นแหละนะครับ ปูนาที่เขากำลังจะเอามาทำน้ำปูนี่แหละนะครับ สัก สามสี่ ถุง ซื้อไปปล่อยได้เลย รับรองว่างวดถัดมาคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแน่นอนปลาไหล แปด ตัว หรือ แปด กิโลก็ได้ หรือ เก้า กิโลก็ได้นะครับ แปด ตัว เก้า ตัวนะครับ เก้า กิโล แปด กิโลก็ได้เช่นเดียวกัน หรือจะเป็นกบ เก้า ตัว เก้า กิโลก็ได้ แล้วก็ปูนาที่เขากำลังจับใส่ถุงไว้กำลังจะฆ่านั่นแหละ คนราศีธนูหากแม้นเจอเจอสามารถซื้อไปปล่อยได้เลย บุญกุศลตรงนั้นจะทำให้เลขที่มันกำลังจะออก แล้วมันจะเปลี่ยนจะพลิก มันจะอยู่ในเลขที่เราซื้อไว้ ลักษณะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดราศีธนูงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมหมอกิต Surely ส่วนว่าใครจะมีบุญมากน้อยแค่ไหน เลขหวยให้ไปจะได้มากได้น้อยอย่างไร ก็ขึ้นอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละคน เพราะฉะนั้นจงใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ เอาละครับ กับราศีธนูมหาเฮงอันดับที่สามทับหนึ่งกับผมหมอกิต Surely สำหรับวันนี้ก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่กับราศีที่เหลือ ส่วนว่าจะเป็นราศีอะไรก่อน ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน สำหรับวันนี้มีความสุขมากๆลาไปแล้ว สวัสดีครับ